เหยียบนะเด้อทุกคน ดูดิ เป็นไงนะ สวยไหมนะ เยอะไหม หมู่เจ้างามบ่ เต็มเลยเนาะ เต็มเลยค่ะ นี่ สิเอาส่ำใด สิกินส่ำใด ส่ำสิกินนี่ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า MADAM HED MUSHROOM พาพ่อแม่พี่น้องมาลงทะเลอีกแล้วนะจ้าทุกคนค่ะ วันนี้พามาทะเลแถวบ้านจ้าทุกคน ดูวิว วิวทิวทัศน์แบบสุดยอดอีหลี วันนี้ไม่ลืมลิปสติกนะคะทุกคนค่ะ วันนี้ไม่ลืมนะ ก็เอาเบาๆ พอมีสีสัน พอสดชื่นเนาะพี่น้องเนาะ พอยิ้มออกมาแล้วโลกทั้งใบแบบสดชื่นแจ่มใสนะแม่ กอไก่ล้านตัว วันนี้จะพาทุกคนมาทำอะไรรู้ไหมคะทุกคนคะ สิพามาทะเล สิมาเบิ่งผักทะเล ผักคะน้าทะเลหรือผักอะไรก็ตามแต่ที่มันขึ้น ผักบุ้งฝรั่งก็มีนะคะ แต่ว่ามันจะขึ้นหรือยังก็ไม่รู้ เดี๋ยวจะพามาดูกันมาชม แต่ตอนนี้ให้ชมวิวทิวทัศน์ไปก่อน คือแบบ สวยมากค่ะทุกคนค่ะ ทะเลฝั่งนี้โอเคกว่าฝั่งนั่นอยู่พ่อแม่พี่น้อง อันนี้คือทะเลเดียวกันกับที่แพทไปนะคะ ที่ไปเก็บคะน้าทะเลวันนั้น แต่คนละฝั่งค่ะ มา เดี๋ยวพาเบิ่งบักเฮิงบักหอย เบิ่งธรรมชาติวิวทิวทัศน์ไปเนาะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ น้ำมันบ่ลงค่ะ น้ำลงมื้อใหม่สิพามาเก็บหอยเด้อจ้ะเด้อ ช่วงนี้เริ่มเก็บกินได้แล้ว เพราะว่าน้ำมันสิใส น้ำมันสิใส มันสิบ่มีตะกอนเขียวๆ นี่คือน้ำใสสะอาดกินได้ค่ะ นะคะ ทุกคนค่ะ เบิ่งติล่ะพี่น้อง สวยงามจริงๆนะคะ มันแบบสวยมากเลยทุกคนค่ะ นี่เดี๋ยวดูหอยกันนะคะ นี่ หอย ปีที่แล้วเนี่ยไม่ได้พามาเก็บหอยไปกินเลยนะ เพราะว่าน้ำมันไม่สะอาดนี่ หอยตัวเล็กตัวน้อย อุ้ย หอยจูบไหม ว้าด นี่พี่น้อง เดี๋ยวมื้อใหม่สิพามาเก็บ เพราะว่าอะไร อันนี้หรือว่าเราจะเก็บไปเลย หรือเราจะเอาผักหรือ นี่ เอาไปแช่ไว้ก่อนเนาะ เอาบักหอย เอาจักหน่อยก่อน พี่น้อง <laughs> เอา เพราะว่าหยัง มันหน่วยใหญ่ไหมพี่น้อง มันหน่วยใหญ่ สิเว้าเทิงไทยเทิงอีสานปนกัน นี่ บักหอยก็เอา มันหน่วยใหญ่อยู่ เพราะว่าหยังพี่น้อง เฮายังบ่กินก็บ่เป็นหยัง เฮาเอาไปแช่ไว้เนาะ ไปแช่ไว้ เรากลับมาเราก็จะได้กลับมากินน่ะแหมเนาะ เฮ้ย ถุงมือก็บ่ได้ใส่บัดนี้มาดามเจ้า โอ้ย เอาทุกอย่างที่กินได้เขาว่าเนาะ ได้หมดถ้าสดชื่น เขาว่า หน่วยน้อยๆสิก็อยู่ดูถูกเด้อพี่น้องเด้อ อ้วนนะคะ เดี๋ยวเอาไปลาบพี่น้อง ไปลาบ ขออนุญาตใส่ถุงมือก่อนแล้วกันนะ อย่ามื่นหัวแตกเด้อมาดาม นะ เจ้าเฮ็ดมา มันก็สิบ่โอเคนะ ถ้าเจ้ามื่นหัวแตกนี่ โอ้โห ทุกคนค่ะ สุดยอด เดี๋ยวขออนุญาตใส่ถุงมือก่อนนะ โอเคค่ะ เรียบร้อยแล้ว ใส่ถุงมือเรียบร้อยแล้ว เราก็จะเก็บกันต่อ เอาทั้งสองหอยเด้อ เอาทั้งหอยขมหอยจูบ หอยขมเนี่ยอร่อยมากนะทุกคน ไปจิ้มแล้วก็ไปลาบแหม เนี่ย คือว่าเคยกินแล้วนะ มันอร่อย แต่ว่าต้องคนขยันนะ คนขี้เกียจห้ามนะ คนขี้คร้านเฮ็ดบ่ได้ดอกพี่น้อง ขี้คร้านหยังฮู้บ่ ขี้คร้านแกะ บ่ว่าหยังกะซ่าง คนขี้คร้านน่ะบ่ได้กินดอก เพราะว่าหยัง เพิ่นบ่ได้เฮ็ดเนาะ คนขี้เกียจก็คือหมายถึงคนไม่อยากทำน่ะแหม เพราะว่าคนเราถ้าจะหันสิกินมันต้องลงมือเฮ็ด เหมือนการทำงานนั่นแหละเนาะ ต้องตั้งใจทำ ผลงานมันจะได้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี เห็นไหม นี่ โอ้ย เยอะมากทุกคน นี่เป็นตับๆเลยจ้ะ โอ้ย โอ้ย นั่น ไม่ต้องรอน้ำลงก็ได้กินนะ นี่ บักหอยเป็นตับๆเลยจ้ะทุกคนค่ะ หอยแมลงภู่เดนมาร์กนะจ๊ะ หอยแมลงภู่เป็นตับๆเลยจ้า นี่ เอารูปสวยๆหน่อย นี่ หอยแมลงภู่ นี่ เอาเทิงผักเทิงอันนี้ เอาไว้ก่อน ไม่ได้ผักก็เอาหอยก็ยังดีเนาะ นี่ เอาไปแต่พอกินนะคะ ไม่เอาไปเยอะจ้ะ มีพ่อแม่พี่น้องหลายๆท่าน เอาไปเยอะๆเลยมาดาม ของฟรี ของฟรีก็บ่ไปหลายพี่น้อง เอาไปแล้วเรากินไม่ทัน ไม่ตุนนะ เพราะว่าของแบบนี้ไม่ต้องตุน เพราะว่าเรามีสิทธิ์ที่จะมาเก็บกินได้อยู่เรื่อยๆเนาะ แต่กินช่วงที่เขาให้กินน่ะ ไม่จำเป็นต้องเก็บกักตุนนะคะทุกคน เพราะว่ามันเยอะ เขาไม่กินกัน คนที่นี่เพิ่นบ่กิน นี่ เขาไม่กิน เขากินอยู่นะ ไม่ใช่เขาไม่กิน เพียงแต่ว่าเขาไม่ออกมาเก็บเหมือนเรา เขาไปเสียเงินนะแม่พี่น้อง แต่เสียเงินมันก็ดีกว่ากันอยู่ ดีตรงไหน ดีตรงที่ว่ามันไม่มีดินเนาะ อันนี้ก็คือเราก็เอาไปแช่ไว้ก่อนนะคะ นี่ แต่ว่าโชคดีลางเทื่อก็บ่มีดินนะนี่พี่น้อง แต่ยิ่งอยู่อย่างเงี้ยยิ่งไม่ค่อยมีดินใหญ่เลย เนี่ย ยิ่งเฮามาเก็บเอานั่นสิเนี่ย บ่มีดินเลยจ้ะ ได้แล้ว ได้ของกินแล้วจ้ะ เนาะ ทะเล ก็คือจะให้ดูความใสของน้ำนะทุกคน เนี่ย ความใสที่มาดามบอกว่าช่วงไหนที่เขาให้เก็บกิน ช่วงไหนที่เราสามารถกินได้ ให้ดูน้ำนะคะทุกคน น้ำใสสะอาด ดูนะ ใสจริงลิงจ้ะพี่น้องจ้ะ เนาะ เนี่ย คือใสสวยมาก น้ำใสไหลเย็นมาก นี่คือสะอาดสะอ้าน ปีที่แล้วที่แพทบ่พามาเก็บกิน หรือว่าปีไหนจำไม่ได้ละ มันก็หลายหลายปีเนาะพี่น้อง เพราะว่าน้ำมันไม่สะอาดทุกคน น้ำมันบ่สะอาด พื้นที่เขาไม่ได้ประกาศ ป๊าด เต็มเลยพี่น้องจ๋า ดูสิทุกคน ป๊าด หอยเป็นล้านๆตัวนะ นี่แหละเขาเอิ้นว่าดง ดงหอย นี่ ดงหอยจ้า ดงของหอย <laughs> เห็นไหมทุกคน เป็นไงล่ะ สวยบ่ งามบ่ เนี่ย เป็นตับๆเลยเห็นไหม เป็นตับๆเลย นู่นน่ะอีก นู่นน่ะยิ่งสวยทุกคนค่ะ ไปเอาทางพุ้นก่อน เอาไปหลาบ บ่เอาไปหลายเพราะว่าลูกก็ไม่อยู่นะ วันนี้ไปส่งลูกชายขึ้นรถไฟนะ แฟนแพทกับแพทแล้วก็น้องเพิ่นก็ยืนรอส่งอ้ายอยู่สถานีรถไฟ น้องบอลกลับไทยครั้งแรกนะจ๊ะทุกคนค่ะ คนเดียวด้วย ปีนี้น้องไอไม่ได้กลับด้วยนะ ปกติเพิ่นสิกลับกับไอกับหมู่เพิ่นเนาะ ปีนี้น้องไอบ่กลับ แต่ก็ให้ลูกเรียนรู้นะทุกคน ให้เขาไปเอง เพิ่นก็ย้านเด้ เพิ่นแบบว่า เขาเอิ้น อยู่นี่เขาเอิ้นเนอร์วุด เขาเอิ้นประมาบ่ สั่นแบบ สั่นนะแม่พี่น้อง คล้ายๆว่าน้องย้าน แม่หนูกลัวนะ เพิ่นว่า ก็เลยว่าไม่ต้องกลัวลูกหนูเก่งอยู่แล้ว ก่อนขึ้นรถไฟแพทก็ไปส่งลูก ลุงไปส่งถึงสถานีลุงก็ไปเลย เพราะว่าแพทเตรียมโตแบบใส่เสื้อผ้าไปเรียบร้อย เตรียมตัวที่วิ่งกลับบ้านเนาะ กะแล่นจากเมืองไปถึงบ้านแพทก็ประมาณ 8 กิโล 9 กิโลน่ะพี่น้อง แพทกะแล่นกลับจากในโตเมืองที่ไปส่งลูกนั่นแหละ เออ แล่นกลับบ้าน วิ่งกลับบ้านนะจ๊ะ ขออนุญาตเหยียบหน่อยเด้อทุกคนดูดิ เป็นไงนะ สวยไหมนะ เยอะไหม หมู่เจ้างามบ่ เต็มเลยเนาะ เต็มเลยค่ะ นี่ สิเอาส่ำใด สิกินส่ำใด ส่ำสิกินนี่เนาะ ทุกคนค่ะ แต่ต้องรอให้น้ำลงนิดนึงนะ เนี่ย เป็นตับๆเลยทุกคนดูดิ หมู่เจ้าอย่าว่าข่อยเก็บหน่อยเด้อ ข่อยเก็บหน่อยอีหลีล่ะ ข่อยเอาแต่พอกินแหม ข่อยบ่เอาหลาย ข่อยสิเหลือแต่ตัวงามๆ ตัวสวยๆ มันก็งามเบิดนั่นแหละพี่น้อง แต่หอยจูบนี่แซ่บคัก เลือกเก็บเอาหอยจูบก่อน หอยแมลงภู่น่ะพอแล้ว พอแล้วจ้ะ อุ้ย งามหลาย เก็บหอยจูบได้บัด เอาไปไว้ทาลาบ เดี๋ยวไปแช่น้ำไว้ กลับมาจากฮอลแลนด์ค่อยมาลาบกินเนาะ อุ้ย ผิดไปตับๆอยู่เจ้า เยอะมาก ถ้าน้ำมันลงอะสิ มันก็เอาได้แหละ เยอะ กินคนเดียวก็บ่เบิดดอก เอื้อยก็กลับไทย พี่กันก็กลับไทย แต่ว่าเพื่อนไม่รู้ชอบกินไหม เฮ็ดไปเพื่อเพื่อน เพื่อนตาล เพื่อนนาตาลี ไม่รู้ว่านางชอบกินไหม ไอ้ลาบหอยเนี่ย อาจจะมักอยู่ดอก จะทำไปเผื่อด้วย นี่ หอยนี่บ่ต้องงุมยากเด้อพี่น้อง เก็บเอา เก็บเอาได้เลยจ้ะ ไม่ต้องงุม <laughs> บ่ต้องงุมยาก อย่าด่ามาว่าแพทเหยียบเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ มันต้องได้เหยียบนะทุกคน ไม่เหยียบก็ไม่ได้อีก ต้องเหยียบ กลับมาแล้วนะมาดาม กลับมาสู่โหมดปกติแล้ว ไปทำหน้าที่ของเราเรียบร้อยแล้ว ดีใจหลายพี่น้องเอ้ย ได้กลับไปเบิ่งแม่เบิ่งยาย แม่น่ะ สงสารแม่เหลือเกิน ตอนแพทมาน่ะ คือว่าเฮาไปอยู่เนี่ยเนาะ เฮาไปแบ่งเบาภาระให้แม่ แม่อาจจะอ้างว้างแบบว่าดูแลยายคนเดียว เฮาไปจั่งซี้เพิ่นก็อุ่นเนาะพี่น้อง เฮามาจั่งซี้เพิ่นก็สิคิดฮอดนั่นล่ะ เข้าใจแม่อยู่ แม่ก็ไห้ โอ้ย เหลือตนแม่พี่น้อง แต่ว่าก็ให้เอื้อยดูแลอยู่ บอกเอื้อย เอื้อยว่าบ่ต้องเป็นห่วงดอก เดี๋ยวเอื้อยดูแล ก็เฮาก็เบิดห่วงไปได้ในระดับหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ หมดห่วงไปได้ในระดับหนึ่งจ้ะ แต่ถามว่าห่วงบ่ก็อดห่วงบ่ได้ แต่ว่าก็บ่ได้ห่วงคักปานนั้น เพราะว่ายังมีคนดูแลแทนเฮาอยู่น่ะแหม เพราะว่าแม่แพทเพิ่นก็เป็นคนแก่ คนผู้เฒ่าผู้หนึ่งอะพี่น้อง ที่แบบว่า ผู้เฒ่าที่บ่ค่อยรู้เรื่องหยังน่ะแหมพี่น้อง ผู้เฒ่าสมัยก่อนเนาะ เรียนหนังสือก็ โอ้ นั่นน่ะ เรียนก็บ่ได้เรียนนำหมู่จั่งซี้แหม เพิ่นก็บ่ค่อยรู้เรื่องปานใด เฮาไปจั่งซี้ลาวก็อุ่น แต่ว่าลูกก็ต้องมาเฮ็ดงานเนาะพี่น้องเนาะ เฮาเป็นเสาหลักของบ้านน่ะ ต้องมาทำงาน โอ้ย ข่อยสิล้มเด้อพี่น้องเด้อ ไม่ได้เยอะแล้วนะทุกคน นี่ดู แต่ว่าหอยจูบเนี่ย มันสามารถเอาอีกได้นะ เพราะว่าถ้าเราไปต้มแล้วมันเหลือนิดเดียว แต่ก็พอก่อน เดี๋ยวค่อยมาเอาใหม่ นี่กองกันจูนพูนอยู่พี่น้อง นี่ โอ้ย ข่อยสิล้มเด้อพี่น้องเด้อ มาดามจะล้มหัวทิ่มเลยนะเนี่ย โอ้ย ยืนยากลำบาก อย่าลายตาเด้อหมู่เจ้าเด้อ นี่ เก็บเอาสิเลย บ้านเฮาต้องงมเอา อันนี้บ่ต้องงมยาก นี่หาเก็บเอาในโขดหิน ดูน้ำสิใสจิ้งหลิงเลย อันที่นี่ข่อยนี่ล่ะ สิออกไปจังใด <laughs> นี่ ออกมาได้แล้วทุกคน นั่น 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 <laughs> ออกมาได้แล้ว แต่เกือบหงอยหลังนะ เกือบหงอย เดี๋ยวเอามีดเอานี่ออกก่อนพี่น้อง จะล้างหอยกันทีนี้ เดี๋ยว ลงไปล้างหอย ไปตรงนู้นดีกว่าเนาะ มันใสเย็นมากเลย นี่ โอ้ย พี่น้อง เห็นบ่นี่ ยังไม่หมดนะ โอ้ย ถ้ามาดามล้มลงนี่ คุบเอาเนี่ยเด้อพี่น้องเอ้ย คุบเอามาดามเนี่ยเด้อ เห็นไหม สวยไหม บางเทื่อเฮาแนมบ่เห็นน่ะทุกคน บางทีมาดามแนมบ่เห็นน่ะ มันงุ่มอยู่นี่แหละ แพทแนมบ่เห็น <laughs> ไป มาที่นี่ น้ำมันลึกขนาดไหน เราจะสามารถเดินลงไปได้ไหม ได้ เดี๋ยวให้มันท่วมเกิบเราแล้วกันนะ <laughs> เดี๋ยวจะเอาตะกร้าล้าง มีที่ไหนเก็บหอยใส่ตะกร้าเนาะทุกคนเนาะ นี่ ก็เห็นเรื่อยๆ ก็เก็บเรื่อยๆ อยู่ เน้นหอยอันนี้ หอยแมลงภู่ไม่เน้น เพราะว่า หอยอันนี้อร่อย กรอบอร่อย กรอบแซ่บกว่าหอยแมลงภู่เด้อพี่น้องเด้อ หอยจูบนี่ กรอบแซ่บหลาย เดี๋ยวจะทำลาบให้กินนะ ลาบหอย แซ่บมาก กรอบ กินกับผักเนาะ กินกับคะน้าทะเลเนาะ เอ้า ข่อยคือแนมบ่เห็นเจ้าซั่นน่ะ เพีย เยอะแยะเลยทุกคน เดี๋ยวไปหาเก็บผัก อุ้ย ตรงนั้นน่ะทุกคนเยอะมาก เดี๋ยวนะ นี่ ป๊าด เดี๋ยวนะ ดูนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวจะให้ดูทุกคน นี่ เต็มเลยนี่ เป็นตับๆ เลย โอ้โห เป็นตับๆ เลยนะ โอ้ย น้องเป็ดสองตัว พุ้นนะ พี่น้อง เห็นปะ เห็นเป็ดน้อยสองตัวปะ เดี๋ยวสิซูมให้เบิ่งเด้อ น้องเป็ดสองตัว เดี๋ยวจะซูมให้ดูเป็ดนะ อุ้ย นี่หอยตัวนี้งามๆ พี่น้อง นี่ เดี๋ยวจะล้างหอยออกให้สะอาดนะ เพิ่นกำลังกองตูดกินหยังบุนะ เห็นบ่พี่น้อง หนาฮักแฮง อุ้ย ไปวิ่งมาแล้วสดชื่นมากทุกคน แล่นกลับชั่วโมงหนึ่งพอดี อยู่โซนพุ้นนะ มันเป็นหม่องให้อาบน้ำเด้อจ้ะเด้อ แพทก็เคยมาอาบคือกัน แพทเคยลงมาแช่แล้ว มันมีซาวน่ามีอะไรด้วย ไม่ซูมแล้วนะ เก็บต่ออีกนิดนึงนะทุกคน เอ้า เดี๋ยวเด้อพี่น้องเอ้ย สงสัยน้องบอลโทรมา น้องบอลโทรมาพี่น้อง ลูกชายโทรมา เช็คอินเรียบร้อยแล้วค่ะแม่ เก่งอยู่ บอกแล้วไงว่าหนูทำได้ลูก ต้องปล่อยให้เขาเฮ็ดเองเนาะพี่น้องเนาะ มันสิได้เรียนรู้ไป เด็กๆ คือว่าถ้าบ่ลองเฮ็ดก็บ่ฮู้สิแหม เขาต้องลองทำด้วยตัวเอง เรียนรู้ด้วยตัวเอง โอ้ย นี่เป็นกองๆ อยู่พี่น้อง เอ้า ไม่ได้เลย ตัวมันเล็ก ไม่เอา ตัวเล็ก ตัวใหญ่ๆ หน่อย ตัวน้อยหลายก็เวลาจิ้มออกมาหาบ่พ้อเด้อพี่น้อง ตัวเล็กเกินไปอ่ะ นี่แม่นเด้อนี่พี่น้อง แนมเผินๆ อาจจะเหมือนไม่ใช่ แต่ว่าใช่นะ เนี่ย หอยจูบ หอยจูบเดนมาร์ก หอยจูบฝรั่งเขาเอิ้น <laughs> หอยจูบฝรั่งบ่ต้องไปงมมันในน้ำเด้อพี่น้อง หาเก็บเอาในโขดหิน เนี่ย เก็บเอา หาเก็บเอา หาเก็บเอา พอหรือยังมาดาม ความจริงนะมันเยอะมากเลยนะทุกคน ดูนะ หมู่เจ้าเบิ่งติละ สวย เยอะและสวยมากเนาะ ซูมถ่ายรูปสวยๆ ดู รูปสวยๆ นี่ โอเค มา เรามาล้างหอยกันดีกว่าทุกคน เดี๋ยวให้ดูหอยที่ได้นะ ก็ยังเก็บตะพึดตะพืออยู่ ปานนั้นละว่าเอาแต่พอกิน <laughs> เฮ้ย เก็บไปเก็บมาสิเต็มกะต่า บ่เต็มดอกจ้ะ ไม่เต็มนะทุกคน นี่ นี่คือหอยที่เราได้นะ เดี๋ยวเอามีดออกก่อนนะ ถุงมือออกก่อน เปียกถุงมือแล้ว เนี่ย มา นี่ก็ได้เยอะอยู่นะ เดี๋ยวพอกินน่ะล่ะ มา เดี๋ยวจะพาทุกคนล้างหอยละ ล้างหอยแมงภู่กับหอยจุ๊บนะจ๊ะ อย่าคิดเลิกเด้อ มาจ้ะทุกคน บัดนี้ มาดามสิพาหมู่เจ้ามาล้างหอย น้ำเขาใสๆ ของมันลุยจนว่าอันนี้เบิด <laughs> หอยนะจ๊ะ ล้างเอาขี้ไคลขี้อันนี้เพิ่นออกพี่น้อง ตัวมันก็จะไม่เกลี้ยงไม่เกาเท่าที่คือเฮาไปซื้อเขาดอกพี่น้อง แต่โดยรวมแล้วก็คือ ก็โอเคอะ มันจะมีไอ้นี่เขาเรียกอะไรอะ เกาะเขา เพี้ยงบ่ เพี้ยงมักมาเกาะเพิ่น โอเคจ้ะทุกคน เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ เป็นไงล่ะ หอยของเรา นี่ ไป โอ้ย <laughs> ถ้าลงทะเลมากกะน้ำมึงน้ำมูกไหลเด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้มาดามก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกคอมเมนต์ ทุกไลค์ ทุกแชร์นะคะ ที่มีให้มาดามเด้อ ว่าสิพามาเก็บคะน้าทะเล ได้มาเก็บบักหอยแทน แต่ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวจะพาเข้าไปดู ถ้ามีคะน้าทะเล แล้วก็ผักบุ้ง ผักบุ้งฝรั่ง หรือว่าผักต่างๆ ที่เฮาสามารถเก็บได้ ก็จะได้ทำคลิปมาให้รับชมต่อไปนะคะ เจอกันคลิปหน้าจ้า สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกคอมเมนต์ ทุกไลค์ ทุกแชร์ ที่มีให้ MADAM HED MUSHROOM นะคะ เจอกันคลิปหน้าจ้า รักนะจุ๊บๆ สวัสดีจ้า บ๊ายบายค่ะ พุ้นนะ ปุ้ย ได้หลายเติบอยู่เด้อพี่น้อง ได้พออันลาบอยู่พี่น้องจ้า ไปแล้วจ้า ชอบบรรยากาศ ชอบวิวนี้มากเลย มันแบบสดใสแฮงพี่น้องจ้า